ชื่อเล่นชื่อน้องโฟล์คครับ ผมอยู่ชั้นหนึ่งทับสามโรงเรียนอนุบาลระนองเองครับ และวันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องแม่เต็งหมีแหน่ที่เผื่อพลอยครับฟังรู้เรื่องไหมครับ อุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ยิ้มแต้หมีน้อยก็เผื่อแผ่ต่างหาก แต่งโดยคุณพวงเพชรจุฬาศาสตร์ครับ เชิญรับชมและรับฟังให้สนุกสนานได้แล้วครับ เทวดาน้อยหมายก็หมายให้สัตว์น้อยใหญ่ฉันลาดูแล ต้นหมากมันมองเจ้าช้างแปลงแปลง ต้นไผ่ให้กวางใส่ใจแน่วแน่ แป๊บแป๊บแป๊บ ต้นนุ่นให้ลิงจอมก็เจี๊ยบเจี๊ยบ กระต่ายดูต้นจากลำบากแย่แลกบิดแลกบิด
ประกาศผลการท่องอาขยาน
ได้ต้นผลไม้วัง
เหรียญทองอันดับหนึ่ง ได้แก่โรงเรียนอนุบาลระนอง
จะเกิดน้ำท่วม
ผลการท่องอาขยาน
ต้นสีแข
เหรียญทองอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนอนุบาลระนอง
กระต่าย กวาง กาลิงและก็ช้างรู้จักแบ่งปันช่วยกันดู ครับ และเอาไปไฟมาหมักปุ๋ยแล้วก็ทำให้มันยัดยัดหมอนนอนสบายเลย แต่หมูเอาเปรียบเพื่อนว่าแต่แย่เชียทำตัวย่ำแย่ ลิงเห็นผลไม้เต็มต้น โอ้โหผลไม้น่ากินจังเลย เอ๊ะ น่ากินมากเลย เร็ว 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 เพื่อนๆมาดูเร็ว ผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลย เอ๊ะ ขอกินก่อนสิเจี๊ยบเจี๊ยบพี่หมีขอลิงกินด้วยนะ แปลนแปลนแปลนพี่หมีขอช้างกินด้วยสิแปลนแปลนแปลน ไม่ได้หรอกต้องรอให้ผลสุกแก่ก่อน พวกเขาคงจะไม่รู้หรอกนะว่าเราจะแอบเก็บกินก่อน อันอันว่าบอกโอ้โหกล้วยลูกนี้เปรี้ยวจังเลย เอาเอาโอ้โห องุ่นพวงนี้อร่อยเจี๊ยบ โอ้โห โอ้สตรอเบอรี่ลูกนี้หวานเปรี้ยวออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยเลย เอาเอาโอ้โหส้มลูกนี้เปรี้ยวมากๆครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมต้นผลไม้ลูกของฉันถึงเหลืองเสาทำไมทำไงดีแล้วกลัวน้ำจะท่วมจังเลย เอ๊ะต้นผลไม้ลูกต้นนี้กำลังจะตายพวกเราไปถามท่านเทวดากัน เทวดาจ๋าช่วยฉันทีทำยังไงดี ฮะฮะไม่ได้เอาน้ำวิเศษภายในสองวันงั้นหรอและน้ำวิเศษอยู่ที่ไหนล่ะอ้าววางสายไปซะแล้วแล้วจะรู้ได้ไง อ๋อไงบ้านช้างบ้านช้างเพราะว่าบ้านช้างอยู่ใกล้น้ำตกช้างต้องช่วยเราได้แน่ๆเลย แปลนแปลนแปลนเธอต้องไปเอาน้ำจากน้ำตกสิหมี ได้แล้วโตเร็วๆนะโตเร็วๆเอิดเอิดเอิด โตเร็วๆนะโตเร็วๆเอ๊ะหรือทำไมยิ่งรดมันก็ยิ่งเหี่ยวเหลือแอปเปิ้ลลูกเดียวคงจะไม่รอดแน่ๆเลย แต่ทันใดนั้นเอง ลาน้อยผ่านมาร้องขอจะเอาไปต่อชีวิตของแม่ หมีหมดอะไรตายอยากจึงเอื้อนเอ่ยปากให้แม่ลาแก เอาไปเลยเธอเอาแอปเปิลลูกนี้ไปช่วยชีวิตแม่ของเธอเธอเพราะยังไงคงปล่อยปล่อยให้มันตายไป
ประกาศผลการท่องอาขยานหมู่
แต่ทันใดนั้นเอง
ช่วงชั้นที่สาม
ฮะแล้วมันฟื้นขึ้นมาได้ยังไง
รางวัล ชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนบ้านนกงาม
ดอกก็เต็มผลก็เต็ม เยอะมากเลย โอ้โห
ประกาศผลการท่องขยานหมู่
เอ๊ะ กรรมการรู้ไหมครับมันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเพื่อนเพื่อนรู้ไหมครับ
ระดับช่วงชั้นที่สาม เหรียญทองอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนบ้านนกงาม
บอกผมทีเพื่อนเพื่อนรู้ไหมครับนิทานเรื่องนี้สอนอะไรกับเรานี่ไงการให้ได้ความสุขใจอิ่มเอมยิ่งใหญ่ได้ผลดีแท้ ได้มิตรได้เพื่อนใหม่ๆช่วยชีวิต ของแม่ลาแก เทวดามองเห็นน้ำใจต้นไม้ต้นใหญ่เสกได้ดีแท้ หมีดีใจได้ต้นโพผมมากกว่าเดิมแจกเพื่อนยิ้มแต้ นิทานของผมจบลงด้วยดีแล้วนะครับแต่ความสนุกของผมยังไม่จบแค่นี้ผมมีของวิเศษมาให้ทุกๆคนด้วยแต่ผมขอท่องคาถาก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอมฮาฮีกาลาดิกาไปกาลาดิกาพิสีตาดีมีมาละโอมฮาฮีโอมฮาฮีโอ เพียง แต่ว่าทุกๆคนต้องเอามือปิดตาส่วนมืออีกข้างนึงให้บอกว่าผมได้ให้ของวิเศษคนใดเอากลับบ้านไปกินครับเพราะมันวิเศษเพราะว่ามันเนรมิตมาจากกระดาษด้วยครับแผ่นเดียวนะครับฟรีครับเอากลับไปกินเลยครับ
อืม อืม <laughs> ใครอยากได้หลับตาแล้วเอาเร็วเร็วไอ้เพื่อนๆอยากได้นี่เอาไปนู่นหมด
เพื่อนก็ได้
<laughs> ให้เพื่อนๆนี่ลูกนี่เพื่อนๆอ่ะ
เออ
<laughs>
ลืมตาได้แล้วครับ
อ้าว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแบ่งปันทำให้เราได้คิดได้เรื่องใหม่ๆคนให้ก็มีความสุขใจด้วยนะครับถ้านิทานของก็ถูกใจกรรมการขอเสียงตบมือ